สวัสดีจ้านักเรียน กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องโวหารนะ โวหารที่เรารู้จักมี2แบบด้วยกัน คือโวหารภาพพจน์กับโวหารการเขียน วันนี้ครูจะสอนเรื่องโวหารการเขียนนะคะ โวหารนะ โดยรูปของมันจริงๆแล้วเนี่ยจะหมายถึงการใช้ภาษาในการสื่อสาร ครูตกคำว่าภาษาลงไปน้องเติมลงไปด้วยนะคะ ก็คือการใช้ภาษาในการสื่อสาร ซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นชั้นเชิงทางศิลปะ ก็คือมีความสวยงามไพเราะสละสลวย ที่สำคัญเลยก็คือมีความชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ ก็คืออ่านปุ๊บแล้วรู้เลยว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร รู้สึกอย่างไร อันที่สองก็คือ ภาษาเนี่ยจะให้ความรู้สึกลึกซึ้งซาบซึ้ง ให้ข้อคิดให้คติให้ความเตือนใจด้วยนะ อันที่3ก็คือเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสาร บอกเราได้ทันทีว่าเขาต้องการจะสื่อสารอะไรแล้วเราก็รับรู้ในสารนั้นด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ชนิดของโวหารนะคะ มีทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกัน ก็คือบรรยายโวหาร ก็คือการอธิบาย การบอกขั้นตอน อันที่2ก็คือพรรณนาโวหาร คือการทำให้เห็นภาพ อันที่3คือเทศนาโวหาร คือการสั่งสอน อันที่4ก็คือเทศนาโวหาร คือการยกตัวอย่างให้เราเห็น ยกตัวอย่างประกอบนะ อันสุดท้ายคืออุปมาโวหาร คือการนำมาเปรียบเทียบกัน โดยวันนี้นะคะ ครูจะสอนเพียงแค่2โวหารก่อน คือ บรรยายโวหารกับพรรณนาโวหารนะ ส่วนอีก3โวหารที่เหลือเราจะมาเรียนกันในครั้งหน้าเนาะ อ่ะทีนี้มาดูความหมายนิดนึง ลักษณะความหมายของบรรยายโวหารนะคะ บรรยายโวหารเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องอธิบายบรรยายเรื่องราว แล้วก็บอกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ลักษณะภาษาที่ใช้นะ ลักษณะภาษาที่ใช้เอาแบบจำง่ายๆเลยนะ ก็คือว่า ภาษาเนี่ยจะชัดเจนแล้วก็จะบอกอะไรบ้าง บอกให้รู้ว่าลักษณะเป็นยังไง ลักษณะของอะไรล่ะ ลักษณะของสิ่งที่พูดถึงเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง อ้วนผอมสูงต่ำดำขาวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบอกว่ากำลังทำอะไร กำลังทำอะไร กำลังทำอะไรอยู่ หรือแม้กระทั่งบอกอะไร บอกวิธีการที่ทำนะ วิธีการที่ทำ ขั้นตอนการทำนั่นเองนะคะ อย่างนี้นะ เราเรียกว่า บรรยายโวหารภาษาจะเป็นลักษณะนี้ อีกครั้งนะคะ บรรยายโวหารภาษาจะชัดเจน บอกอธิบาย เรื่องราวขั้นตอน บอกให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร โดยภาษานั้นจะบอกลักษณะ บอกการกระทำ แล้วก็บอกวิธีการนะ อ่ะ ต่อมา พรรณนาโวหารคืออะไร พรรณนาโวหารก็คือ คำที่บอกสถานที่บุคคลสิ่งต่างๆ หรือบอกอารมณ์อย่างละเอียด ทำให้เกิดความคล้อยตามไปด้วย ภาษาเป็นยังไงล่ะ ภาษาวิธีการสังเกตภาษานะคะ ภาษานะ ภาษาจะมีลักษณะเป็น ข้อความหรือถ้อยคำที่มัน เยิ่นเย้อ เยิ่นเย้อคือยืดยาว ไม่จำเป็น นะ ไม่จำเป็นต้องใส่พูดสั้นๆก็ได้ หรือเราเรียกกันว่าภาษาแบบเว่อร์เวอร์อะค่ะ ภาษาเว่อร์เวอร์หรือคำเนี่ยสวย สวยงาม สละสลวย อลังการอะไรแบบนี้นะ อลังการ คืออ่านแล้วรู้สึกว่าโหอลังการจังเลยอะ มันไม่จำเป็นต้องมีแต่ก็มีมาอะไรแบบนี้นะ มันจะเขาเรียกว่าจะเป็นการใช้ภาษาแบบ ตกสระอาไปตัวหนึ่ง ขอแก้หน่อย ขอแก้หน่อย จะเป็นการใช้ภาษาแบบยืดยาว เวอร์วัง นะคะ สวยงาม อลังการ ทบทวนอีกที่ บรรยายก็คือภาษาที่ การใช้ภาษาที่บอกลักษณะ บอกรายละเอียด บอกการกระทำ ส่วนพรรณนาโวหารคือภาษาที่มันยาวๆ เยิ่นเย้อ ไม่จำเป็น เวอร์วัง สวย อ่านแล้วดูอลังการ เนี่ยคือลักษณะของ พรรณนาโวหาร เมื่ออ่านแล้วรู้สึกด้วยนะ ว่ามีอารมณ์คล้อยตามไปด้วยนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรกค่ะ บรรยายโวหาร นักเรียนลองอ่านดูซิ แล้วลองหาซิว่าตรงไหนที่เป็น คำบอกบรรยายโวหารนะ ลองอ่านดูค่ะ เจอไหม อ่ะ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยค่ะ นี่ไง นั่งซุ่มรอคอย เห็นไหม ใครล่ะ ผู้ใหญ่เนี่ย ทำอะไร นั่งซุ่มรอคอย อยู่ที่ไหน หลังพุ่มชำมะเลียง เห็นไหมคะ ชำมะเลียงธรรมดาไม่ได้ต้องใบหนาด้วยนะ ให้รู้เลยว่าใบเยอะมาก อะไรอีก ทำอะไรอีก ทำอะไรอีก เอาชัดๆเลยนะ การกระทำของผู้ใหญ่นะคะ เขาทำอะไรอะ ความต้องการของผู้ใหญ่ทำอะไร นี่ไง สังหารใครล่ะ สังหารตะกรวดกับอีกาถูกไหม อ่ะ บอกมาอย่างนี้เห็นไหม ต้องการสังหารตะกรวดกับอีกา มีอะไรอีก ไหนไหน พฤติกรรมเนี่ยเห็นไหม พฤติกรรมติดต่อกันมานาน เป็นเวลานานหลายปีนะคะ เป็นพฤติกรรมของผู้ใหญ่นะ มีอะไรอีก ผู้ใหญ่ทำอะไร ยืนหยัด คือยืนยันมั่นคงทำอยู่อย่างนั้นเลย จนทำให้เกิดอะไรขึ้น จนผู้ใหญ่ได้เป็นอะไร ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเลยเห็นไหม ผู้ใหญ่ฉายได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเลย อันนี้พูดถึงการกระทำดังนั้นจึงเป็นบรรยายโวหารนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ อ่านสิ เจอคำบอกไหมลูก นี่ไง พ่อเดิน เห็นไหม พ่อเดิน พ่อทำอะไรอีก ตัดลำเท่าขา ตัดลำอะไร ตัดลำอะไรเนี่ย ลำไม้ไผ่ไง ไม้ไผ่ป่า เห็นเปล่า ตัดมาทำอะไร ทำกระบอก เห็นไหม ทำเป็นกระบอก อะไรอีก ตัดดอกเห็ดมาทำอะไร บรรจุลงไม้ไผ่ กระบอกไม้ไผ่ เห็นไหม เห็นป่ะ แสดงว่าทำอะไรอยู่เนี่ย เติมเกลือด้วย เติมน้ำด้วย อันนี้คือการกระทำของพ่อ เพราะนั้น อันนี้เป็นบรรยายโวหารเหมือนกันนะ อ่ะ ต่อมาอีกอันนึง อีกอันนึง นักเรียนดูแค่ตรงนี้นะจ๊ะ ดูแค่ตรงนี้พอ ตรงนี้นะ ถึงตรงนี้นะคะ ลองอ่านดูซิมีคำไหน พูดถึงใคร เขาพูดถึงเด็กผู้หญิงเห็นไหม ทำอะไรอยู่ล่ะ นั่งอยู่ไง นั่งที่ไหน นั่งหน้าต่าง ทำอะไรด้วย เงยหน้าด้วย อ้าว เธอมีลักษณะเป็นไง ผมสีบลอน สีบลอนไม่ธรรมดาไม่ได้ ต้องสกปรกด้วย ยาวอีกต่างหาก ยาวแค่ไหน โหถึงเอวเลยนะ คิ้วสีซีดเห็นไหม ตาโปน อันนี้พูดถึงลักษณะเด็กผู้หญิงแล้วนะ มีอะไรอีก เด็กผู้หญิงคนนี้เปล่งปลั่งเห็นไหมคะ รัศมีเห็นไหม นี่แสดงว่าบอกถึงลักษณะของเด็กผู้หญิงถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไร ใช่ บรรยายค่ะ บรรยายโวหารนะ เก่งมาก อ่ะ ต่อมาอีกสักอันนึง อ่ะ ทีนี้ดูอันนี้มั่ง อันนี้เป็นแบบไหนจ๊ะ โห มาบรรทัดแรกก็เจอเลยค่ะ ใกล้เบญจคีรีนครเห็นปะ คีรีนครก็ภูเขานี่แหละ ภูเขาใกล้เมืองเนี่ย ก็บอกไปเลยว่าอยู่ใกล้ภูเขาก็คือจบแล้ว โอ้โห แต่ใช้ภาษายาวมาก จวนจะสิ้นทิวาวานก็คือบอกไปเลยว่าจวนจะหมดวันแล้ว โอ้โห ใช้คำเนาะ หรูเชียว สู่สมัยใกล้วิกาลคือใกล้จะค่ำแล้วเห็นไหมคะ นี่แสงทองแผ่ซ่าน แสงทองส่องไป มีคำไหนอีก สาลีเกษตร มีไหนอีก ที่ดูเว่อร์เวอร์ หัตถ์ทิพย์ เห็นไหม แผ่อำนวย เห็นไหม หมดยัง นี่ไง สี นี่วับวาว ดูเวอร์วังอลังการมาก เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไร เวอร์วังอลังการเป็น พรรณนานะ พรรณนาโวหาร นักเรียนทำถูกไหมคะ อ่ะ ต่อมาอันนี้มั่ง อันนี้น่าจะเป็นบรรยาย หรือพรรณนาดูสิ พระโสตฟังเห็นไหม หวาดแววเห็นไหมคะ อันนี้เห็นไหม อะไรอีก ลายเลื่อม ภาษาเป็นไง โอ้โห ดูยืดยาวเยินเย้อเวอร์วัง เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็น พรรณนา เห็นไหม ถูกบ้างไหมเนี่ย อ่ะ มาอีกยักษ์สักอย่างหนึ่ง เอามาดูซิ อันนี้ง่ายมากเลย เจอคำว่าอะไรแล้ว เนี่ย หมอก มัวซัวก็บอกว่าหมอกมัวก็ได้แล้ว มีอะไรอีก กรูเกลียวจ้า กรูเกลียวก็มา สั่นสะเทือนก็มา อะไรอีก เนี่ย สัมผัสละอองหมอก แหม แพรวพร่างก็มาจ้า มีอะไรอีก หมดยัง นี่คำว่าเกลื่อนเห็นไหม เป็นอะไรเลยนะนี้ เวอร์ขนาดนี้ต้องเป็นพรรณนา พรรณนานะจ๊ะ พรรณนานะ ต่อมาอันนี้บรรยายเฉลยแล้วบรรยายแล้วอันไหนล่ะที่เป็นคำบอกบรรยาย นี่ไง ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในญี่ปุ่นเนี่ยเห็นเบาอะไรอีก อยู่ตามหมู่เกาะฮอกไกโดเนี่ย เป็นเกาะใหญ่อยู่เหนือภูเขาอยู่เหนือ สูงสุดของชาวไฮอุนะเห็นไหมขนาดภูเขานี้เห็นไหมคะ เห็นเปล่า มีอะไรอีก นี่ไง อันนี้ก็คือการบอกให้เห็นภาพเห็นไหมคะ บอกลักษณะของภูเขาฟูจิถูกไหม ต่อมาหมดหรือยัง อีกอันนึงอันสุดท้ายละ น่าจะเป็นอะไรอันนี้ มี2บรรทัด น่าจะเป็นอะไร เว่นเวอร์ไหม มีภาษาสละสลวยยืดยาวไหม ไม่มี แล้วบอกลักษณะหรือเปล่า นี่ไง เขาพูดถึงช้างอกขนมถูกปะ จอมตะหนี่คือขี้เหนียวถูกไหม เขาทำไมอะ โกรธแค้นเห็นปะ โกรธแค้นใคร ชายอนาถาแสดงเขาบอกลักษณะว่าชายคนนี้เป็นคนขี้เหนียวแถมขี้โกรธด้วยนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่เป็นอะไร บรรยาย โวหาร ใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมลูก แสดงว่านักเรียนก็น่าจะทำได้บ้างแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูว่านักเรียนจะสามารถแยกได้ไหมว่าไหนเป็นบรรยาย เป็นพรรณนาเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ด้วยนะคะ โดยครูจะแปะลิงก์กับ QR code ไว้ให้ในกลุ่มเฟซนะคะลูก ทำได้เลยแล้ว นักเรียนจะปริ้นลงสมุด หรือว่าจะลอกลงสมุดก็ได้ โดยให้ขีดเส้นใต้คำที่บ่งบอกว่า บทความนั้นหรือข้อความนั้นเป็นบรรยายโวหารหรือพรรณนาโวหารนะ สำหรับวันนี้นะ ครูก็ขอจบ การสอนเรื่องโวหารการเขียนของบรรยายโวหารและพรรณนาโวหารเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าอีก3โวหารนะคะ สวัสดีจ้า